ป้าสิเฮ็ดวิดีโอแบบใดดี เนื้อหาวิดีโอป้าสิเอาหามาแบบใดดี
จน เครียดกินเหล้า
สาธุซอยลูกสร้างในเถินพอได้ยอดวิวเยอะๆ ให้ได้จักหนึ่งล้านวิว
ประด่วนใจเย็นๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เจ็ด ขั้นตอนหาเงินจาก YouTube ตามสไตล์ Smile Pro Video ครับ ลงมือทำขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก็คือค้นหาความรู้ความสามารถของตัวเราเองครับ เช่นชอบท่องเที่ยวชอบตระเวนทานอาหารร้านต่างๆ รู้ไปหมดว่าร้านนี้อร่อยร้านนั้นไม่อร่อย หรือว่ามีความสามารถในด้านการขายนะครับ ทุกๆความรู้นะครับ สามารถที่จะนำมาทำเป็นวิดีโอเพื่อที่จะหารายได้จาก YouTube ได้ครับขั้นตอนที่สองนะครับก็คือทำการรวบรวมเนื้อหาที่จะทำวิดีโอครับ โดยเนื้อหานะครับจะมาจากสองส่วนนะครับก็คือส่วนแรกจะมาจากความรู้และก็ประสบการณ์ของตัวเราเองครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับจะมาจากการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะครับผม เช่น การอ่านหนังสือ การดู tutorial ต่างๆใน YouTube หรือว่าการสมัครเรียนคอร์สออนไลน์ต่างๆ หรือว่าเราตระเวนไปที่เว็บบอร์ดต่างๆครับทำการดูว่าเขาโพสต์อะไรตอบอะไรนะครับผม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นความรู้ที่เราจะต้องศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ผมให้ความสำคัญกับข้อนี้มากนะครับ เพราะว่าความรู้นั้นเปรียบเสมือนต้นไม้ครับ ที่เราจะต้องดูแลเอาใจใส่ต้นไม้ถึงจะงดงามครับ ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการเรียบเรียงสคริปต์ครับ โดยเราจะเอาเนื้อหาจากในส่วนที่สองนะครับ มาทำการคัดเลือกเรียบเรียงตกแต่งคำใหม่ครับ เพื่อให้ฟังแล้วเนี่ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ โดยเราจะแบ่งออกเป็นข้อๆนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการทำวิดีโอครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือการทำวิดีโอครับ โดยผมจะแบ่งการทำวิดีโอออกเป็นสองวิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกเป็นการถ่ายวิดีโอครับ เพื่อนๆอาจจะใช้กล้องวิดีโอ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ กล้อง GoPro หรือว่าเพื่อนๆไม่มีกล้องก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับผมช่วยในการถ่ายได้นะครับผม แล้วก็วิธีที่สองก็คือการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีการสอนการใช้งานโปรแกรมผ่านทาง พี ซี Notebook นะครับผม เพื่อนๆอาจจะใช้โปรแกรมเนี่ยช่วยในการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถที่จะทำวิดีโอออกมาได้เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับก็คือการตัดต่อวิดีโอครับ เราจะเอาวิดีโอที่ได้จากขั้นตอนที่สี่นะครับมาทำการตัดต่อวิดีโอโดยการเรียบเรียงเนื้อหาทำการตกแต่งเพื่อที่ว่า วิดีโอของเราเนี่ยจะดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ในข้อนี้นะครับเพื่อนๆก็จะต้องฝึกใช้งานโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ โดยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่ผมแนะนำก็คือโปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับ ก็เพราะว่า หนึ่ง คือมันใช้งานง่ายนะครับ สอง คือมีฟังก์ชันครบถ้วนนะครับผม และข้อที่สามก็คือมันไม่กินแรงเครื่องครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถศึกษาการใช้งานโปรแกรม Sony Vegas Pro ได้จากช่องของผมได้เลยครับ ขั้นตอนที่หกนะครับก็คือทำการอัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ปรับแต่ง Title Description แล้วก็ Tag ครับ ต่อให้เพื่อนๆนะครับมีวิดีโอที่เทพมากเลย ทั้งภาพชัดเสียงดีเนื้อหาเยี่ยมมาก แต่ถ้าวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยไม่มีใครที่จะสามารถ
Oh.
search หาเจอได้จาก Search Engine นะครับ วิดีโอเหล่านั้นมันก็จะไม่มีประโยชน์นะครับผม
Oh my god.
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องทำการใส่ Title ใส่ Description แล้วก็ใส่ Tag ให้มันถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งผมนะครับได้เคยสอนวิธีการใส่ค่าต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถไปติดตามวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับผมถึงวิธีการปรับแต่งช่อง YouTube อย่างไรที่ Search Engine จะค้นหาเราเจอครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเพื่อนๆก็จะต้องทำการโปรโมทวิดีโอครับ โดยแหล่งโปรโมทวิดีโอใหญ่ๆนะครับมีอยู่สองแหล่งนะครับผมก็คือแหล่งแรกก็จะเป็นแหล่งที่เพื่อนๆใช้กันทั่วๆไปนะครับก็คือโซเชียลมีเดียครับเราจะเอาวิดีโอของเรานะครับไปโปรโมทใน Facebook Group Facebook Fanpage ต่างๆนะครับผม แล้วก็แหล่งที่สองที่ใช้สำหรับโปรโมทนะครับก็คือเว็บบอร์ดชื่อดังต่างๆนะครับผมอย่างเช่นเว็บบอร์ดพันทิปเว็บบอร์ดสนุกนะครับผมเว็บบอร์ดไทย เอส อี โอ บอร์ดนะครับผม โดยผมมีหลักการง่ายๆในการโปรโมทก็คือว่าเราอย่าเอาลิงก์นะครับไปวางในกระทู้ตรงๆเพื่อโปรโมทนะครับเพราะว่าคนดูนั้นนะอาจจะคิดว่าเรามาทำการสแปมในส่วนของเว็บบอร์ดหรือก็แฟนเพจเขาครับ เราอาจจะโดนเตะออกจากกลุ่มได้ทันทีนะครับถ้าเราทำวิธีนี้นะครับผม วิธีที่ผมแนะนำก็คือเราจะต้องทำการแต่งคำพูดให้มันสวยงามนิดนึงนะครับผมก่อนที่เราจะเอาลิงก์วางลงไปครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมทำวิดีโอสอนเกี่ยวกับการทำอาหารนะครับ ผมอาจจะแต่งคำพูดโดยใช้คำพูดที่ว่า วันนี้ผมมีวิธีการทำผัดไทยอร่อยให้ง่ายๆภายในสามนาทีมาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านครับ แล้วก็เอาลิงก์ของเราแปะเข้าไปอย่างเนียนๆครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับก็จะทำให้คนดูนะครับ
Thank you very much.
มาดูที่กระทู้เราแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สึกนะครับว่าเราพยายามที่จะยัดเยียดในการโปรโมทวิดีโอของตัวเองนะครับผมแล้วข้อดีอีกอย่างก็คือ แอดมินก็จะไม่มาเตะเราออกจากกลุ่มด้วยนะครับผม
โอ้ยที่แท้เฮ็ดแบบนี้นี่เองป้าสิได้เริ่มต้นเฮ็ดสักที ป้าสิขอหวยสามตัวตรง ขอลูกช้างลูกม้าด้วยเถินจ้า
เพื่อนๆคนไหนนะครับดูวิดีโอแล้วนะครับเกิดข้อสงสัยอะไรนะครับผมสามารถที่จะสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็จะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะติดตามวิธีการทำ YouTube Marketing ในรูปแบบต่างๆครับผมนี่มีวิดีโอที่สอนเกี่ยวกับการทำ YouTube Marketing ออกมาเป็นประจำทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผมโดยที่เพื่อนๆห้ามลืมที่จะกด Subscribe ด้วยนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆจะได้ติดตามชมวิดีโอของผมไม่พลาดทุกตอนเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามชมครับไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ